สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ของ Acheron ตัวละครสายลบล้างที่แท้ true เพราะว่าความสามารถของเขาคือการลบมอนออกไปเลยนะฮะ เทคนิคนี่คือทำให้มอนสลายไปเลย แล้วไม้ตายของเขาก็ damage แรงมาก ใช้ทีก็ลบล้างมอนหายไปเลยเหมือนกัน ไม่ต้องมาแปะ dot อะไรทั้งนั้นนะฮะ ลบๆมันไปเลย <laughs> ซึ่งเดี๋ยววิดีโอนี้เราก็มาคุยรายละเอียดของตัว Acheron กันนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อน นั่นก็คือร้าน PowerPay ร้านรับเติมเกมสุดประหยัดปลอดภัยที่ผมเติมมาเป็นปีไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund ทางร้านเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมมีเติมผ่าน UID ด้วยนะ ใครที่อยากจะประหยัดเงินในการเติมเกม ก็แนะนำเติมผ่านร้านนี้ได้เลยครับ ปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอน และที่จะขาดไม่ได้กับคนที่ใช้สายตาเยอะก็คือแว่น ophtus แว่นที่มาพร้อมกับเลนส์ช่วยกรองแสงสีฟ้า ลดอาการแสบตาแสบเกลือได้ ใครที่อยากได้แว่นทนๆใช้ได้ยาวๆ คุณภาพขั้นเทพ ก็สั่งซื้อผ่านลิงก์ในคำอธิบายคลิปได้เลยครับ มีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะ เรามาคุยรายละเอียดตัวละครกันนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือ Acheron จะไม่ใช้พลังงานในการกดไม้ตาย แต่เขาจะต้องเก็บชาร์จให้ครบ เก้า อันแทน มันเป็น mechanic เฉพาะตัวของเขาเลยนะ ซึ่งตัว skill ของเขาจะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรู สาม ตัว แล้วก็เพิ่มชาร์จไม้ตาย หนึ่ง อันให้ Acheron นอกจาก skill จะเพิ่มชาร์จได้แล้ว เมื่อศัตรูโดนแปะ debuff Acheron ก็จะได้ชาร์จ หนึ่ง อันด้วย โดยสามารถได้แค่ หนึ่ง อันต่อ หนึ่ง action เท่านั้น ตัวอย่างเช่น ถ้าเราให้ซินเดอร์วูฟโจมตีศัตรูแปะ debuff ไป สาม อัน Acheron ก็จะยังได้แค่ หนึ่ง ชาร์จ หรือถ้าเป็นเปล่ากดไม้ตายแล้วลดป้องกันศัตรูไป ห้า ตัว Acheron ก็ยังได้แค่ หนึ่ง ชาร์จเท่านั้น แล้วก็ในเคสที่ศัตรูแปะ debuff กันเอง Acheron ก็จะได้ชาร์จเหมือนกัน ตัวอย่างเช่นในคลิปตอนที่มอนหมามันระเบิด มันจะไปแปะ debuff ใส่ตัวข้างๆ Acheron ก็จะได้ชาร์จด้วยเช่นกัน คราวนี้พอเราเก็บชาร์จได้ครบ เก้า อันแล้ว เราก็จะกดไม้ตายได้ ซึ่งไม้ตายจะเป็นการโจมตี สี่ ครั้งทำ damage หมู่ใส่ศัตรู ซึ่งในระหว่างที่เราใช้ไม้ตายนี้ศัตรูจะโดนลดต้านทานทุกธาตุลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และไม้ตายสามารถลดความทนทานของศัตรูได้ โดยไม่สนจุดอ่อนไม่สนเรื่องธาตุเลย ก็คือต่อให้มอนไม่แพ้ไฟฟ้า Acheron ก็สามารถเบรกได้ ส่วนเทคนิคเป็นอะไรที่โกงมากๆก็คือ จะเป็นการฆ่าศัตรูที่ไม่ใช่ระดับสูงหรือบอสทันที แล้วก็จะได้ของรางวัลเหมือนการสู้ปกติด้วย เช่นถ้าเราสู้ใน World เราก็จะได้ของ drop ที่เอาไว้อัพทั่วไป หรือถ้าเป็นมอนในหมวดซิม เราก็จะได้พรเหมือนการสู้ปกตินะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะประหยัดเวลาในการฟาร์มมากๆ โดยเฉพาะเวลาที่คุณจะไปฟาร์ม relic ในโหมดซิม คุณก็สามารถปาดลูกน้อง แล้วก็วิ่งไปหาบอสได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณฆ่าศัตรูไม่ได้ มันจะเข้าสู่การต่อสู้โดยทำ damage ธาตุไฟฟ้าใส่ศัตรูทั้งหมด ศัตรูจะโดนลดความทนทานโดยไม่สนธาตุ อันนี้อารมณ์คล้ายๆเทคนิคของตัวซินโนวูฟเลย ซึ่งเอฟเฟกต์ทั้งหมดที่ว่ามานี้จะทำงานทุกครั้งเมื่อเริ่มต้นในแต่ละ wave นะ สมมุติถ้าเราเจอศัตรูสาม wave มันก็ทำงานได้ สาม ครั้งเลย สำหรับในส่วนของ test อันแรกก็คือการโจมตี สาม ครั้งแรกของไม้ตาย จะทำให้ Acheron ได้รับโบนัส damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม turn ซ้อนได้ สาม ครั้ง รวมเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถือว่าเยอะมากๆ และการโจมตีครั้งที่ สี่ ก็จะทำ damage เพิ่มขึ้นด้วย ส่วนอันที่ สอง เมื่อในทีมมีตัวละครสายลบล้างตัวอื่น หนึ่ง หรือ สอง ตัว Acheron จะทำ damage แรงขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งห้า หรือ หนึ่งจุดหก เท่าตามตัวละครลบล้างที่มีนะครับ ซึ่งนี่เป็นพรสวรรค์ที่สำคัญมากๆ เนื่องจากว่า หนึ่งจุดหก เท่านี้เป็นการคูณ หนึ่งจุดหก ตรงๆเลย ไม่ได้ไปรวมกับโจมตีหรือโบนัสความเสียหายอะไรทั้งนั้นนะ สมมุติคุณทำ damage หมื่นหนึ่งมันก็จะกลายเป็น หมื่นหกพัน ตรงๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดทีม Acheron เรื่องการมีตัวลบล้าง สอง ตัวในทีมสำคัญมากๆ ส่วนอันสุดท้ายคือเมื่อเริ่มการต่อสู้ Acheron จะได้ชาร์จ ห้า อันทันที และเมื่อ Acheron ได้ชาร์จเกิน เก้า อันเมื่อไหร่ เขาจะสามารถเก็บส่วนเกินได้สูงสุด สาม อัน ซึ่งพอเขาใช้ไม้ตายเมื่อไหร่ ส่วนเกินมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นชาร์จ ทำให้เราใช้ไม้ตายรอบถัดไปได้เร็วขึ้นนั่นเอง จากข้อมูลที่ว่ามาทั้งหมดเรามาสรุปข้อดีข้อเสียกัน ข้อดีแรกเลยก็คือเทคนิคเขาโกงมากๆนะครับ การฟาร์มโหมดซิมรายสัปดาห์หรือฟาร์มใน world อะไรต่างๆ มันจะเร็วขึ้นแน่นอน แล้วก็ damage หมู่ของเขาแรงมาก เรียกได้ว่าเป็นระดับ top ของเกมเลยก็ว่าได้ แต่ damage เดี่ยวของเขาก็ไม่ได้ว่าแย่อะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเคลียร์ได้หมดไม่ว่าจะเป็นมอนเดี่ยวหรือมอนหมู่ก็ตาม แล้วเขาก็ใช้เบรกกับตีมอนเข้าทุกธาตุ เพราะว่าไม้ตายของเขาจะมีเรื่องการลดความต้านทานทุกธาตุ รวมถึงลดความทนทานของศัตรูได้ทุกตัว จะมียกเว้นตัวที่มีต้านทานไฟฟ้าเยอะๆ ที่ Acheron อาจจะตีไม่เข้า แต่ถ้าเป็นมอนทั่วไปต่อให้ไม่แพ้ไฟฟ้า Acheron ก็ใช้ตบได้นะครับ เพราะฉะนั้นจากสองข้อนี้ทำให้ Acheron เป็นตัวที่มีความยืดหยุ่นในการใช้เคลียร์คอนเทนต์สูงมากๆ แล้วเขาก็เป็นตัวละครที่ไม่ได้จัดว่าเล่นยากนะ แค่เก็บชาร์จไม้ตายให้เต็มแล้วก็กดไม้ตายเรื่อยๆ ไอเดียหลักๆมันมีแค่นี้เองไม่ได้ซับซ้อนเลย แต่สิ่งที่มันจะยากของเขาก็คือเรื่องของการจัดทีม เพราะว่าเขาบังคับต้องมีตัวลบล้างอีกสองตัวในทีม ไม่งั้น damage ของเขาจะ drop เยอะมาก ซึ่งถ้าเป็นตัว damage ตัวอื่น เราสามารถใช้เป็นตัวประสานหรือเป็นประสานผสมลบล้าง มันมีความยืดหยุ่น แต่ของ Acheron มันไม่ได้ ยกเว้นว่าคุณจะมีดาวสองนะครับ แล้วเขาก็เป็นตัวที่มีทางเลือก Light Cone สี่ดาวน้อย แล้ว damage ก็จะ drop เยอะถ้าคุณไม่ได้ใช้ประจำตัว ถามว่าไม่มีประจำตัวเล่นได้ไหม ยังเล่นได้ครับ ตัวเขายังเก่ง แค่ว่า damage มันจะต่างกับคนที่มีประจำตัวค่อนข้างเยอะนะ เรามาต่อที่ Eidolon นะครับ สำหรับดาวแรกก็คือเมื่อสร้าง damage ใส่ศัตรูที่ติด debuff อยู่ อัตราคิจะเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ตรงตัวเพิ่ม damage มาประมาณ สิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวสองจะเป็นการลดจำนวนตัวละครสายลบล้างที่จำเป็นต่อตัว trait ก็คือปกติเราต้องการ สอง ตัวเพื่อเอาโบนัส damage หนึ่งจุดหก เท่า แต่พอเรามีดาวนี้เราใช้ตัวลบล้างแค่ตัวเดียวก็พอ ทำให้เราจัดทีมได้ง่ายขึ้นมากๆ และเมื่อเริ่ม turn ของ Acheron เขาจะได้ชาร์จ หนึ่ง ชั้นทันที โดยรวมแล้วเป็นดาวที่เรียกได้ว่าดีที่สุดดาวหนึ่งเลย เพราะว่าทำให้เราจัดทีมได้ง่ายขึ้น ในที่นี้ damage เพิ่มมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังไม่รวมเรื่องที่ว่าเราสามารถเปลี่ยนตัวละครในทีมได้ ซึ่ง damage อาจจะเพิ่มได้มากกว่านี้อยู่ที่ว่าเราเปลี่ยนตัวละครในทีมเป็นตัวอะไรนะครับ ส่วนดาวสี่เมื่อเราใช้ไม้ตายจะทำให้ศัตรูทั้งหมดติด debuff ทำให้โดน damage ไม้ตายเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ตรงตัว ตรงนี้ damage เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันรวมดาวสามที่เพิ่มเลเวลของไม้ตายด้วย แต่ถ้ามองแค่ดาวสี่อย่างเดียว ก็เป็นแค่ทางผ่านไปดาวหกนะครับ สุดท้ายดาวหกก็คือ damage ของไม้ตายจะไม่สนต้านทานธาตุของศัตรูเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปกติไม่สน ยี่สิบ บวกเพิ่มไปกลายเป็น สี่สิบ แล้วเมื่อ Acheron ใช้การโจมตีปกติหรือ skill ต่อสู้ damage ที่ทำก็นับว่าเป็น damage จากไม้ตายด้วย ก็เพิ่ม damage ในส่วนนี้ได้ค่อนข้างเยอะเลย โดยสรุปแล้วดาวที่เด่นของ Acheron ก็จะเป็นดาวสองกับดาวหกนะครับ ในส่วนต่อมานอกจากตัวละครในทีมจะช่วยเพิ่มชาร์จให้ Acheron ได้แล้ว ก็จะมีในส่วนของ Light Cone ที่เพิ่มชาร์จให้ Acheron ได้ด้วย ซึ่งที่เด่นๆจะมี สอง อัน อันแรกก็จะเป็น Light Cone ลูกะ ก็คือเมื่อคนใส่โจมตี ก็จะมีการแปะ debuff ลดป้องกัน ก็เพิ่มชาร์จให้ Acheron ได้ ซึ่ง Light Cone อันนี้ตัวลบล้างก็ใช้ได้ทุกตัว แต่ตัวที่เหมาะที่สุดผมจะให้เป็นตัวของเปล่า เพราะว่าเปล่าโดยพื้นฐานของเขาจะมีไม้ตายที่ช่วยลดป้องกันศัตรูเป็นหมู่ได้ มัน combo กับ Acheron ดีมากๆ แล้วเขาจะมีจุดอ่อนในเรื่องการโจมตีธรรมดาแปะ debuff ไม่ได้ แต่พอเรามี Light Cone อันนี้ มันก็กลบจุดอ่อนตรงนั้นได้นะครับ combo กันดีมากๆ แล้วในทีมเรามีคนใส่ Light Cone อันนี้แค่อันเดียวก็พอนะ เพราะว่าถ้าศัตรูติด debuff อยู่แล้ว มันไม่สามารถติดเพิ่มได้ ต้องรอให้มันหมดเวลาก่อน แล้วก็มี trick นิดนึงก็คือใน turn ไหนที่ศัตรูติด debuff อันนี้อยู่แล้ว เช่นเราใช้ไม้ตายเปล่าแปะ debuff อันนี้ไปก่อน ใน turn นั้นถ้าคุณมีดาวสี่ของเปล่าก็สามารถให้เปล่าใช้ skill เพื่อลดต้านทานน้ำแข็งศัตรูเป็นการแปะ debuff อีกแบบ แล้วก็เพิ่มชาร์จให้ Acheron ได้ แต่ถามว่าซีเรียสไหมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ สำหรับตารางนี้ก็จะเป็นค่าสร้างสถานะที่ต้องการของตัวละครที่ใช้ Light Cone ลูกะ แล้วอยากจะแปะตัว debuff ให้ได้แน่นอนนะ ก็จะมีตั้งแต่วางซ้อนหนึ่งถึงวางซ้อนห้า แล้วก็ขึ้นกับว่าในทีมคุณมีเรื่องการลดต้านทานสถานะของศัตรูกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าไม่มีเลยก็เอาจากแถวนี้นะฮะ Light Cone อันต่อมาจะเป็น Light Cone Train ของสายอนุรักษ์ ซึ่งเมื่อศัตรูโจมตีคนใส่ศัตรูก็จะติดเผาไหม้ซึ่งเพิ่มชาร์จให้กับ Acheron ได้ Light Cone อันนี้ก็ใช้กับตัวอนุรักษ์ได้ทุกตัวเลย ซึ่งค่าสร้างสถานะที่ต้องการก็จะมีหน้าตาตามนี้นะ วิธีการดูก็เหมือนตารางก่อนหน้านี้เลย ต่อที่เรื่องทีมกันเลย เพราะว่ามันสำคัญมาก เราก็ต้องมีตัวลบล้างอีก สอง ตัวในทีม ซึ่งตัวของเปล่าก็ดีมาก ผมได้อธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้ อีกตัวหนึ่งที่ดีสำหรับตัวสีดาวก็จะเป็นตัวของกุยนาเฟิน เพราะว่าเขาสามารถแปะ debuff ได้จากทุก action นะ ทั้งตีธรรมดา skill ไม้ตาย แปะได้หมดเลย แล้วก็มี talent ที่ช่วยเพิ่ม damage ให้ทีมด้วย แต่ว่า talent อันนี้ตอนมันเด้งใน turn ศัตรูไม่ได้เพิ่มชาร์จนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเขายังถือว่าเป็น choice ที่ดี แล้วถ้าคุณมีเป็น Light Cone tutorial ที่แจกใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ใช้อันนี้มาเน้นฟื้นพลังงาน แล้วก็กดไม้ตายบ่อยๆ จะได้เพิ่มชาร์จเยอะๆได้ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็น Light Cone อย่างร้านเฮอร์ต้าที่ช่วยฟื้นพลังงานเหมือนกันก็ได้ แล้วพวกตัวประคองทีมเราก็จะมีตัวหลักไฟ ซึ่งมี skill แปะ debuff ล่อเป้า ตอนที่เรากดใช้มันก็แปะ debuff หนึ่งครั้ง แล้วพอมอนมาตีเรา ถ้าเราใช้ Light Cone Train เราก็จะได้ชาร์จเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นตัวหลักไฟเพิ่มชาร์จให้ Acheron ได้เยอะ แต่ว่าโล่เขาไม่หนา เพราะฉะนั้นใน เอ็ม โอ ซี เขาอาจจะแบกทีมไม่ไหว แต่ถ้าใน Pure Fiction ที่มอนตีไม่แรงมาก แล้วก็มอนมีจำนวนเยอะ เขาก็จะเหมาะมากๆ ส่วนตัวของกาลาเกอร์ซึ่งจะเป็นตัว heal ตัวใหม่ ก็มีไม้ตายกับการโจมตีปกติแบบเสริมพลังที่แปะ debuff ได้ แล้วถ้าเราให้เขาใช้ Light Cone อันนี้ เขาก็จะได้ turn บ่อย ช่วยสร้างแต้ม skill ไม้ตายก็มาบ่อย ก็เป็นทางเลือกที่ถือว่าโอเคเลย แต่ถ้าใครไม่ได้มีไม่ได้ปั้นตัวพวกนี้ ก็ใช้เป็นตัว heal ธรรมดาอย่างลิงก์ไปก่อนก็ได้ แค่ว่าน้องเขาไม่ได้ช่วยแปะ debuff แค่นั้นเอง มาต่อที่ทีมสำหรับคนมีงบนะครับ เปล่ายังใช้ได้ดีเหมือนเดิม แล้วตัวที่มา combo ก็อาจจะเป็นตัวของซิโนวูฟซึ่งลดป้องกันได้เยอะ แต่เป็นเป้าเดี่ยว แล้วก็แปะ debuff ได้จากทุก action หรือเป็นแบ็กสวอนที่ลดป้องกันน้อยนะ แต่ว่าเป็นหมู่ แล้วก็แปะ debuff จากทุก action เช่นกัน แถมไม้ตายของแบ็กสวอนก็ทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นใน turn ของศัตรูเองด้วย ซึ่งเราสามารถเก็บไม้ตายของ Acheron มาไว้กดใน turn ศัตรูเพื่อเอา damage เพิ่มจากตรงนี้ได้ โดยส่วนตัวแล้วก็ดีคนละแบบ ถ้าเป็นมอนเดี่ยวก็ซินเนอร์วูฟถ้ามอนมันมาเยอะหรือ Pure Fiction ตัวของแบ็กสวอนก็จะดูดีกว่า แล้วตัวประคองทีมเราก็จะมีตัวอย่างเก็บผาด แล้วก็ใช้ Light Cone Train ไป เพราะว่า skill ของเขาช่วยแปะ debuff ได้ แล้ว talent ของเขาช่วยให้เขาโดนตีบ่อย ทำให้เราใช้ประโยชน์จาก Light Cone อันนี้ได้ดีมากๆ แล้วโล่เขาก็หนากว่าตัวหลักไฟด้วย ก็เป็น choice ที่เรียกได้ว่าอัปเกรดขึ้นมาจากตัวหลักไฟ หรืออาจจะใช้เป็นตัวของฟู่ซวนซึ่งกันตายได้เรียกได้ว่าดีที่สุดในเกม มี buff อัตราคิแต่ไม่มีการแปะ debuff เพราะฉะนั้นก็อาจจะช่วยเรื่องการเพิ่มชาร์จได้ไม่เต็มที่ แต่เขาก็ใช้งานได้ หรืออาจจะเป็นตัวของอเวนเจลีนซึ่งมีโล่ที่หนาแล้วก็ไม้ตายช่วยแปะ debuff ได้ ก็เป็นทางเลือกในอนาคตนะครับ อีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจมากๆก็คือการเล่นทีมแบบไม่มี heal แล้วใช้วิธีการฆ่าศัตรูให้ตายก่อนที่มันจะฆ่าเรา ไอเดียก็คือเราสามารถใช้ตัวของเวลมาหน่วง turn มอนทำให้เรามีเวลาในการฆ่าศัตรูมากขึ้น แล้วเวลก็สามารถแปะ debuff จาก skill กับไม้ตายได้ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนตัว heal มาเป็นตัว buff ซึ่งตัวของเหมย นอกจากจะมีเรื่องการ buff damage เยอะแล้ว ยังมีในเรื่องของการหน่วง turn มอนเวลาที่มอนมันจะฟื้นจากการเบรก แล้วก็สามารถแปะ debuff จากไม้ตายได้ด้วย ถ้าคุณใช้เวลบวกเหมยแล้วเล่นดีๆ เราก็สามารถหน่วง turn มอนแล้วก็เคลียร์มอนก่อนที่มันจะฆ่าเราได้นะฮะ หรือคุณอาจจะใช้เป็นตัวอย่างโบเนียแล้วก็ตัวของสปาร์เกิลซึ่งก็มีเรื่องการเร่ง action มีเรื่องการ buff damage และสปาร์เกิลก็มีการฟื้นแต้ม skill ด้วย สำหรับคนที่มีดาวสองของ Acheron เราก็สามารถจัดทีมแบบมีตัวแปะ debuff แค่ตัวเดียวได้ ซึ่งจริงๆแล้วไอเดียมันก็คล้ายเดิม คุณอาจจะใช้เป็นตัว debuff สองตัวเหมือนเดิมก็ได้ หรือจะเป็น debuff หนึ่ง buff หนึ่งแล้วก็ตัวประคองทีม หรือคุณจะใช้เป็น debuff หนึ่งแล้วตัว buff สองตัว ไม่ต้องมีตัวประคองทีมก็ได้ เพราะว่าของคุณน่าจะพอในการฆ่าศัตรูได้เร็วนะฮะ โดยรวมแล้วไอเดียคล้ายเดิม แค่เรามีทางเลือกในการจัดมากขึ้นแค่นั้นเอง สำหรับ Light Cone ประจำตัวก็จะทำให้ damage คริของคนใส่เพิ่มขึ้น แล้วเมื่อคนใส่โจมตีศัตรูจะมีในส่วนของการแปะ debuff ทำให้เวลา Acheron ใช้ skill ปกติได้หนึ่งชาร์จ จะได้เพิ่มเป็นสองชาร์จแทนนะ ซึ่งตัว debuff อันนี้จะทำให้คนใส่สร้าง damage ใส่ศัตรูที่ติด debuff เพิ่มขึ้น แล้วไม้ตายก็จะแรงขึ้นด้วย ส่วน tier Light Cone ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ประจำตัวที่ซ้อนหนึ่ง damage เป็นมาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รองลงมาจะเป็นของซินเดอร์วูฟกับของกราฟก้าห้าดาว ซึ่งสองอันนี้มีการแปะ debuff ก็ช่วยเพิ่มชาร์จให้ Acheron ได้ damage ก็จะ drop ลงมาเหลือ แปดสิบสี่ กับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนของเปล่าไม่ได้ช่วยเรื่องการเพิ่มชาร์จ แต่ damage ก็ดีสุดของ สี่ ดาวแล้ว ก็ที่ซ้อน ห้า damage อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันอื่นๆ damage จะ drop ลงมาเยอะ เพราะว่า Light Cone สายลบล้างหลักๆ มันจะเกี่ยวข้องกับ damage ต่อเนื่อง แต่ Acheron ไม่ได้เน้นในส่วนนั้น มันก็เลยมี choice ดีๆ แค่ไม่กี่อันนะครับ แล้วสำหรับคำถามยอดฮิตระหว่าง Light Cone กับดาวหนึ่งเปิดอะไรดี ผมก็เชียร์เป็น Light Cone นะ เพราะว่ามันได้ทั้งเรื่องการเพิ่มชาร์จ แล้ว damage ที่ได้เพิ่มมันก็สูงกว่าตัว Light Cone ทางเลือกที่เป็น สี่ ดาวเยอะมากๆ แต่ถ้าคุณมีงบเปิดถึงดาวสองได้ ผมจะเชียร์ดาวสองมากกว่า เพราะมันจะทำให้คุณจัดทีมได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าดีที่สุดก็ดาวสองบวก Light Cone หนึ่งนะครับ ต่อที่เซต Relic สำหรับเซตสี่ชิ้นดีสุดก็จะเป็น Pioneer ซึ่งตอนที่ Acheron เขากดไม้ตาย เขาจะมีเรื่องการแปะ debuff ลดต้านทานธาตุศัตรูอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็ใช้ประโยชน์จากเซตนี้ได้เต็มที่ แล้วก็รองลงมาจะเป็นเซตสี่ไฟฟ้า damage drop เหลือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เซตผสมจะเหลือประมาณ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็พอใช้แทนไปก่อนได้ ส่วนเซตสองชิ้นแรงสุดก็จะเป็นเซตใหม่อิซุโมะใน patch สองจุดหนึ่ง แต่ทางเลือกอื่นอย่างเช่นเซตไอเนิร์ดกามอสแล้วก็ Space Sealing ถ้าเราทำ speed ได้ซึ่งก็ไม่ได้จัดว่าสูงมาก damage เขาก็ไม่ได้เบากว่าเซตใหม่เยอะเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเซตพวกนี้อยู่แล้ว หรืออยากจะฟาร์มล่วงหน้าก็ฟาร์มเซตพวกนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนค่าพลังก็จะแนะนำเสื้อเป็นอัตราคิโดยมีเป้าหมายคร่าวๆที่อัตราคิ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กับความแรง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถ้าคุณมี Light Cone ประจำตัว แล้วก็รองเท้าจริงๆใช้ได้ทั้งโจมตีกับความเร็ว แต่ถ้าคุณมีคนในทีมมาเร่ง turn ให้ เช่นคุณมีดาวสองแล้วคุณใช้สปาร์เกิล หรือถ้าคนในทีมคุณช่วยเก็บชาร์จให้ Acheron ได้ไว เช่นคุณมีเปล่ากับซินเดอร์วูฟที่มี speed สูงๆ แปะ debuff รัวๆ แล้วก็ใช้ตัวอย่างเก็บผาดที่มี Light Cone Train มาช่วยเพิ่มชาร์จให้ ถ้าเป็นแบบนี้เราใช้รองเท้าโจมตีไปเลย เพราะว่าเราเอาชาร์จจากเพื่อนร่วมทีม แล้วเราก็ปาดไม้ตายแรงๆไปเลยดีกว่า แต่โดยไอเดียแล้วมันก็ใช้ได้ทั้งคู่ขึ้นกับทีม แล้วก็ลูกแก้วโจมตีกับโบนัสไฟฟ้า damage ใกล้เคียงกันมาก ให้เลือกอันที่ออฟสวยกว่า ส่วนตัวเชือกก็ใช้เป็นโจมตีไปเลย เพราะว่าการฟื้นพลังงานไม่มีประโยชน์กับ Acheron ออฟรองก็จะแนะนำเป็นอัตราคีกับความแรงคีตามด้วยโจมตี และถ้าคุณใช้รองเท้าความเร็วก็เล็งที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ก็ได้ ในส่วนของการอัพ trait ก็อัพเป็นไม้ตายนำตามด้วยพรสวรรค์กับ skill อัพคู่กันได้ ส่วนตีธรรมดาก็ไม่ต้องอัพนะ แล้วสรุปจากที่คุยมาทั้งหมดถามว่า Acheron น่าเปิดไหม ถ้าคุณมีงบเปิดประจำตัวได้ ผมมองว่าเขาน่าจะ S บวกแน่ๆ ก็คือเป็นตัวระดับเทพเลย แต่ถ้าคุณไม่มีงบเปิดประจำตัว เขาอาจจะ drop ลงมาที่ S ได้ ถามว่ายังเก่งไหม คำตอบก็คือยังเก่งครับ แต่สำหรับคนที่เพิ่งเล่นแล้วงบไม่เยอะเปิดประจำตัวไม่ได้นะ ผมจะเชียร์ตัวของจิงหลิวที่จะ rerun ใน patch หน้ามากกว่า เพราะว่าจิงหลิวจะมี Light Cone ทางเลือกก็คือ Light Cone ร้านเฮอร์ต้าที่เราฟาร์มได้ฟรีๆ เพราะใช้ Light Cone นั้นๆ damage ก็ไม่ได้ drop จากประจำตัวเยอะ แล้วเขาก็จัดทีมง่ายกว่า เพราะว่าเขาจะใช้เป็นตัวประสานผสมกับตัวลบล้างก็ได้ แถมจิงหลิวเป็นตัวละครที่เก่งเร็วมากๆ เพราะว่าเขาจะมี buff อัตราคิในตัวเองประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff โจมตีเยอะด้วย ต่อให้ relic คุณไม่ดี เขาก็ยังเก่งได้ เพราะฉะนั้นเขาจะเหมาะกับมือใหม่กว่ามากๆ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีงบเปิด Light Cone ประจำตัว ผมมองว่าจิงหลิวกับ Acheron น่าจะอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจตามงบที่คุณมี แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องความชอบนะ ถ้าคุณชอบตัวไหนก็เปิดตัวนั้นแหละ เล่นตัวที่เราชอบที่เราอวยสนุกที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องปัญหาอะไรต่างๆ ถ้าเราอวยจริงๆ เดี๋ยวเราก็แก้มันได้นะฮะ ไม่ต้องซีเรียส โอเคครับ คิดว่าทุกคนน่าจะพอได้ไอเดียในการปั้นแล้วก็จัดทีมของ Acheron แล้ว ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนะ ใครกดไลค์ก็ขอให้กาชาไม่หลุด rate ตัวละครมาไวๆนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่มารับชม แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ